ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอ โอเค สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่อยู่ในซูมด้วยนะครับ ฟังคุณพงษ์พูดมาเมื่อสักครู่นี้แล้วนะหลาย ๆ ท่านก็คงอาจจะเริ่มแบบรู้สึกแบบสูดหายใจลึกนิดนึงนะครับว่าโอ้โหมี skill เยอะแยะมากมายนะฮะที่เราจะต้องฝึกฝนต้องทำขนาดนี้เลยเหรอนะครับ แต่ผมว่าถ้ามันคล้ายๆทุก ๆ เรื่องครับ ตอนที่เราได้ยินได้ฟังครั้งแรกเนี่ยมันรู้สึกมันมันมีอะไรเยอะแยะและยุ่งยาก แต่ถ้าเราเริ่มก้าวไปในในทิศทางในการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างมันก็จะเริ่มทำได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ effort ใด ๆ และเมื่อเราถึงจุดนั้นการกระทำของเราเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติ และสามารถทำให้เราทำทุกอย่างออกมาได้อย่างโดยที่เรียกว่าไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ยุ่งยากและลำบากใจนะครับพูดนี้คือพูดให้สบายใจก่อนนะเพราะหลาย ๆ ท่านที่ฟังในวันนี้อาจจะแบบฟังเป็นครั้งแรกได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกเริ่มแบบมีอาการแบบสั่นหวั่นไหวนิด ๆ นะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่ Creator Hub นะครับซึ่ง IDG เนี่ยสิ่งที่เราค่อนข้างประทับใจในผู้ก่อตั้งก็คือว่าเขาทำเป็นเหมือนกับ Open Platform อะคือใครอยากจะตั้ง Hub IDG ตั้งได้เลย เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องมีเข้าใจในเป้าหมาย แล้วก็มีอะไรบางอย่างนะที่เกี่ยวข้องกับ ยี่สิบสาม skill นี่แหละ เพื่อจะสร้างอะไรบางอย่างให้สอดคล้องต้องกันโดยเห็นในเป้าหมายเดียวกันก็คือว่าเราเริ่มมนุษยชาติเนี่ยใช้คำว่า human race เนี่ยมนุษยชาติเนี่ยเริ่มอยู่ในจุดที่เรียกว่าจะจะช้าเกินไปหรือเปล่าในการแข่งขันกับผลกระทบต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นทั้งทางด้านสิ่งแวดล้อมโลกที่เราอยู่และทางด้านสังคม ซึ่งถ้าท่านนึกภาพไม่ออกนะครับ ตอนนี้ภาพที่แสดงชัดเจนมากคือสภาวะที่เราเห็นในเนื้อข่าวทุกวันในระดับ global นะฮะการการการเกิดสงคราม สภาพที่เราเห็นอยู่ในเนื้อข่าวทุกวันเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ เหล่านี้ถึงไม่อยากเห็นมันก็เห็นแล้ว เพียงแต่ว่ามันจะกระแทกเราพอที่เราจะตระหนักหรือเปล่าว่ามันเริ่มมันควรจะต้องถึงเวลาที่จะขยับ ทีนี้อย่างที่ออตโตชามันบอกไว้ว่าที่ผ่านมาตลอดเรารู้มาตลอดนะเรื่องเรื่องเหล่านี้รู้มาตลอดเลย และรู้จนกระทั่งก่อตั้งเป็นบัญญัติแห่งแห่งโลกนี้ขึ้นมาจากสหประชาชาติว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง แล้วก็มีวิธีปฏิบัติเพียบเลยนะครับใน เอส ดี จี แต่สุดท้ายมันก็เกิด gap เกิดขึ้นระหว่างรู้กับทำมันไม่ move นะความรู้จะมาสู่การกระทำมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนั่นก็คือความตั้งใจ เหมือนเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราต้องไปนี่ไปนี่แต่เราไม่ได้มีความตั้งใจมากพอ เราก็ไม่อยากตื่นขี้เกียจตื่น เหมือนกันนะเรารู้หมดเลยทุกเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการรักษาสิ่งแวดล้อม แต่เราไม่มีความตั้งใจ เราไม่มีใช้คำว่าพลังแห่งเจตจำนงที่แรงกล้าพอที่จะทำให้แขนขานะเราขยับไปตามสิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการกระทำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น Creator Hub เราจึงนะมุ่งเน้นโดยการก่อตั้งนะก็มีผมคุณพงษ์แล้วก็พี่ประธานอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเราก็จะอยู่ในกลุ่มของ คู่ที่คิดสร้างสรรค์อยู่แล้วและเครื่องมือหลายๆอย่างที่เรานำมาใช้ในกระบวนการเพื่อจะให้คนตระหนักรู้และพัฒนาทักษะทางด้าน IDG เนี่ยก็จะอยู่ใน มิติเหล่านี้นะครับ โดยเป้าหมายของเราตอนแรกคือว่าเราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยในการที่จะสร้าง สื่อที่ inspire นะที่จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจและตระหนักรู้ต่อ สิ่งต่างๆ เหล่านี้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเริ่มมีแรงบันดาลใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ เป้าหมายที่ สอง ของเราก็คือว่าเราอยากที่จะ นำท่านที่เริ่มรู้สึกอยากจะ move แล้ว แต่ยังไงล่ะ ฉันจะทำยังไงช่วยแนะนำฉันทีนะครับ เราก็จะมีลักษณะของการ รวบรวมคนนะครับที่มีทักษะเหล่านี้ แล้วก็มีเครื่องมือในการพัฒนาทักษะเหล่านี้เข้ามา เพื่อที่จะทำให้ ตรงนี้เป็นเหมือนกับเส้นทางที่ท่านจะสามารถเข้ามา แล้วก็พัฒนาทักษะทั้ง ยี่สิบสาม ด้านนี้เพื่อจะ ค่อยๆให้มันพัฒนาขึ้นในตัวของเราเอง และก่อให้เกิดการกระทำอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปเกิดขึ้น แล้วก็ส่งผลต่อ เอส ดี จี ต่อไป เป้าหมายที่สามนะครับก็คือเชื่อมโยง คนที่เริ่มกระทำการในรูปแบบเดียวกันเนี่ยเข้ามาเป็น community นะครับเพื่อจะสร้าง networking ในการแลกเปลี่ยนเราทุกคนอาจจะไม่ได้ทำได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นการ networking การการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นทั้ง สาม เป้าหมายเนี่ยคือสิ่งที่ Creator Hub ตั้งไว้เป็นเป้าหมายและ mission ของการตั้ง Hub ของเรา โดยที่ เราใช้ เครื่องมืออันนี้ผมขอจะขออนุญาตอธิบายให้ในระยะเวลา สั้นๆที่มีให้เห็นภาพนะครับว่า สาม วงเนี้ยมันมีบทบาทสำคัญยังไงกับการเป็น Creator และ IDG และ SDG นะวงแรกนะครับ ถ้าท่านฟังในเรื่องของ IDG Skill มาจะเห็นว่าเราเรียกมันว่า awake awake to oneness นั่นหมายความว่าอะไร เราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าเราไม่ได้ มีแค่คนเดียว ตรงนี้ผมอาจจะขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ ลองทำแบบการทดลองโดยใช้นักวิทยาศาสตร์ก็จะชอบเรียกว่า thought experiment คือถ้าเราลองจินตนาการเราคิดดูนะครับว่า ถ้าเรามีเป้าหมายในการทำธุรกิจ ธุรกิจต้องย่อมต้องการทำกำไรใช่ไหมครับ แล้วเราเราตั้งผลกำไรเป็นแบบเราต้องเติบโตเท่านี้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 ทุกปี ทุกปี ทุกปีให้ได้ เพื่ออะไรเราก็จะได้ มีส่วนต่างที่เหลือนะนำมาใช้ชีวิตนำมามีไลฟ์สไตล์จับจ่ายนะกินอาหารดีๆนะมีบ้านที่สวย มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ผัดไปดูดูจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือมุมมองถ้าเราเราอยู่ใน ในกรอบของของ self หรือตัวเราเอง แต่ถ้าเราลองขยายนะใช้ thought experiment นะลองขยาย ความคิดออกไปนิดนึงว่า ทุกคนก็คิดเหมือนเราหมดเลย สมมุตินะครับ ใช้การทดลองสมมุติ ทุกคนก็คิดเหมือนเราหมดเลยนะครับ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็ทำแล้วก็มุ่งที่จะ maximum profit หมดเลย ลองนึกเล่นๆนะการ maximum profit บางครั้งบางทีเราเราก็จะต้องพบว่าเราก็ต้องพยายามลดต้นทุน เราต้องพยายามที่จะทำทำให้ cost มันต่ำลงนะครับเพื่อที่ทำให้ราคาเนี่ยมัน maintain แล้วขายได้ แล้วก็แย่งส่วนแบ่งตลาด ทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลย สุดท้ายเราก็จะจะเกิดคำถามต่อมาว่า ในเมื่อทุกคนคิดเหมือนกันหมด ตอนนี้เรามีเงินเยอะแล้ว คำถามคือแล้วเราจะเอาไปใช้ทำอะไร เราจะซื้อของที่ดีจากใครได้บ้างนะ วันนี้ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆ แสดงผลมาเรื่อยๆ จนนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า เวลาเรามี มีความเข้าใจในเรื่องของอาหาร เรามีความเข้าใจในเรื่องของคุณภาพนะของสินค้ามากๆเข้าเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า นับวันนะคุณภาพของสิ่งเหล่านี้มันลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจากการที่จะต้องรักษาการขยายตัวของกำไรเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเพดานมันติดมันก็จะการลดฐาน เพราะฉะนั้นเราก็กำลังอยู่ในโลกยุคที่เราเริ่มเผชิญกับว่า เป้าหมายที่เราตั้งไว้ในตอนต้นเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มกินตัวเอง โดยการที่เราไม่สามารถที่จะ มีความสุขในชีวิต เราไม่สามารถที่จะเอาเงินที่เรามีนะไปซื้อสิ่งต่างๆที่ที่ดีเหมือนในอดีตได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นความความที่เรียกว่าถ้าเราขยายความคิดออกไปอย่างนี้เราก็จะเริ่มเห็นความรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าอย่างนั้นความสัมพันธ์ระหว่าง ความสุขสบายของเราเนี่ย กับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่ผู้อื่นทำ มันกระทบกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ เราเปิดประตูหน้าบ้านออกมา เราเจอรถติด เราเจอควันรถ คำถามคือต่อให้เรา maximize profit ไปแค่ไหนก็ตาม มันก็ไม่สามารถทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือสิ่งแรกที่ นะหลาย ๆ หลาย ๆ คนจะต้อง สร้างเครื่องมือในการที่จะเข้าใจและเห็นภาพความซับซ้อนของความเชื่อมโยงเหล่านี้จากนั้น being creator คืออะไรครับ ความหมายของ creator คือคนที่สามารถสร้างสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นในอนาคต โดยไม่มีพันธสัญญาหรือความเชื่อมโยงยึดเหนี่ยวกับอดีต นี่คือนี่คือนิยามของ creator เพราะฉะนั้นถ้าเราเรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรใหม่ ๆ ให้เกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งเดิมและหวังผลใหม่ ๆ ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสิ่งใหม่ ๆ แต่สุดท้ายถ้าเราถูกยึดเหนี่ยวครับจากความความเป็นเราในอดีต หรือจาก ภาระอะไรต่างๆ ที่ลุงตุงนางไปหมดนะครับในอดีต จะทำให้เราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรที่เรากระทำได้เลย เพราะฉะนั้น ความเป็น creator นั่นคือความสามารถในการที่เราจะสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน โดยที่ สิ่งที่อยู่ในอดีตเราก็จะเก็บไว้นะไม่ได้ทิ้งนะครับแต่เก็บไว้ในลักษณะของความรู้ เก็บไว้ในลักษณะของสิ่งที่มีคุณค่าที่เราเคยทำมา เหมือนแบบวันนี้เราเป็น นักบัญชีแต่เราถามว่า เราเป็นสิ่งอื่นได้อีกไหม ถ้าคำถามนี้เราลองตั้งดูเราจะพบว่ามันมีความยึดเหนี่ยวที่ยากเหลือเกินนะที่เราให้เราไปเป็นศิลปินหรือนักแต่งเพลง ในขณะที่ว่าที่ผ่านมาตลอดชีวิตเนี่ยเราคือนักบัญชี เพราะฉะนั้นความสามารถอันนี้นะคือความสามารถของ Creator ที่เราสามารถที่จะ transform ตัวเองไปในบริบทใหม่ๆ ที่จำเป็นจะต้องไปเพื่อเป้าหมายนะครับที่ ที่ดีงามที่เรามองเห็นแล้วจากใน stage ที่หนึ่งนะครับ สุดท้ายนะครับ Enlightened Creation คือว่าหลังจากที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเห็นการกระทำแล้ว เราสามารถที่จะ เห็นความจริงในการกระทำของเรายกตัวอย่างเช่น เราจะทิ้งถุงข้าวแกงสักใบหนึ่งเนี่ย เราเริ่มเห็นภาพว่าถุงนี้มันจะวิ่งไปไหน มันจะ มันจะถูกเก็บไปในรถขยะไปฝังที่แผ่นดินตรงนั้น แล้วมันก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็จะรอวันย่อยย่อยสลาย บางทีมันอาจจะไปอยู่ในทะเล ภาพนี้ครับคือภาพจริงที่ เรามองเห็น เราจะทานอาหารสัก ถุงหนึ่งเนี่ย เราอ่านสลากข้างข้างกล่องข้างขวดแล้วเราก็พบว่าเราเห็นที่มาที่ไปของสิ่งเหล่านี้หมดเลย เพราะฉะนั้นการการเห็นจริงในสิ่งที่ ที่เรากำลังคิดพูดทำอยู่ในตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้เราเริ่ม เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและทำให้การกระทำของเราเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าถ้าเราทำสิ่งนี้มันจะ impact ไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นสุดสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่อง แต่เราสามารถที่จะเห็นภาพว่าถ้าเราทำสิ่งนี้แล้ว มันสามารถกระทบกับเรื่องอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นสังคมที่เราอยู่มันก็จะมีคนทำตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้น เมื่อทุกอย่างเนี่ยมันไหลมาเชื่อมกันเราก็สามารถได้การเปลี่ยนแปลงในระดับที่ใหญ่ขึ้นนะครับในระดับสังคมที่ใหญ่ขึ้น นี่คือ เป้าหมายของ Creator Hub ของเราครับ ก็ขอใช้เวลาประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ